สวัสดีครับผมชื่อมินธิติพัฒน์ ผูกบุญเชิดนะครับตอนนี้อายุ สิบหก ปีครับเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรฝั่งอินเตอร์ผลงานในวงการบันเทิงล่าสุดมินได้เล่นซีรีส์ของ Love Sick The Series Season สองครับรับบทเป็นมิกนะครับผมก็จะเป็นคนเงียบๆพูดจาเรียบร้อยเป็นคนสุภาพแต่ว่าในตัวจริงของมินก็คือจะตรงกันข้ามหมดเลยนิสัยของมินจริงๆแล้วเป็นคนสนุกสนานครับผมร่าเริงแล้วก็ค่อนข้างพูดเก่งครับผมแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับฉายาเพื่อนๆตั้งให้ว่าอีตูดครับผมเป็นคนที่ชอบแกล้งเพื่อนนะครับเอาของเพื่อนไปซ่อนในล็อกเกอร์ตัวเองครับผมก็เลยเป็นที่มาของฉายานี้ครับผมอีตูดครับกิจกรรมยามว่างของมินมินจะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงครับเวลาที่ว่างๆหรือว่าเราอยู่คนเดียวแล้วก็หยิบมาเล่นบ่อยๆครับ
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
สำหรับเรื่องการเรียนตอนนี้คือเรียนที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรฝั่งอินเตอร์นะแบบไทยก็คืออยู่ในชั้นม ห้า ครับผมศิลป์ภาษาครับผมวิชาที่มินชอบน่าจะเป็นภาษาอังกฤษครับผมวิชานั้นเนี่ยมันจะมีกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมให้เราได้มีการพัฒนาการพูดการเขียนการอ่านเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับเป้าหมายในอนาคตอยากเรียนคณะนิเทศศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์ครับเพราะว่าเราอยากรู้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของในเรื่องของสื่อเรื่องของการทำสัมพันธ์กับคนอะไรอย่างนี้ครับผมความหมายของคำว่าเพื่อนสำหรับมินนะครับอยากให้คำว่าเพื่อนเป็นตัวแทนของคนที่อยู่ข้างๆเราในวันที่เรามีปัญหามินมินคิดว่าเพื่อนนี่แหละจะทำให้เรามีหนทางแล้วก็รู้วิธีแก้ปัญหามินสามารถเป็นเพื่อนได้ทุกแบบครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่นหรือเพื่อนเรียนนะครับเพื่อนๆที่อยากติดตามมินนะครับผมมินมี Facebook ชื่อว่าธิติพัฒน์ ผูกบุญเชิดนะครับผมช่องทางของ Instagram นะครับผม minthtp ครับผมยังไงก็อย่าลืม Add friend แล้วมาคุยกัน